No passt.
อร่อยไหม อือฮึ อันนี้โรตีสายไหม เดี๋ยวมาม่าห่อให้กินปะ กินไหม เอาไหม อันนี้อะไร กุ้งชุบแป้งทอด น้ำแตงโมปั่นหนูหมดยังนี่น้ำแตงโมปั่น อือฮึ ดูดเบาๆเดี๋ยวขึ้นสมองหนูนะลูก อร่อยไหม
วันนี้เราก็นั่งกันอยู่ที่อ่าวนางค่ะพี่น้องมื้อนี้บ่ขอลงเรือกับตะล่อนในเมืองแน่แถวอ่าวนางแน่นะคะ เพราะว่าเมื่อยแฮงค่ะพี่น้องตั้งแต่มากระบี่ก็คือว่าลงเรือข้ามเกาะกันทุกมื้อไปตั้งแต่เช้าๆกลับมาก็ดึกดื่นเที่ยงคืนกว่าจะถึงบ้านค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็เลยพักผ่อนเที่ยวอยู่บนบกค่ะ แล้วก็เดี๋ยวมื้ออื่นมีโปรแกรมอิหยังจั่งใดสินำมาฝากกันเนาะขอบอกว่าทริปตะล่อนเที่ยวกระบี่ในครั้งนี้ของพวกเราก็คือแบบว่าคุ้มมากๆค่ะพี่น้อง แทบจะบ่ได้อยู่บ้านพักห้องพักเลยค่ะก็ตะล่อนออกกันทุกมื้อตั้งแต่เช้าจนเท่าค่ำมีความสุขไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ